วันนี้ผมจะมาแบ่งปันทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจ ธุรกิจในวันนี้มีทั้งขนาด เล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ ถ้าเราต้องการจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง เราควรจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนครับ ความฝันของเราเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครที่จะมาห้ามเราให้คิดการใหญ่ อย่าคิดการเล็กครับ เพราะการคิดการเล็กจะไม่ทำให้เลือดในกายใครสูบฉีด คิดการเล็กจะไม่สามารถจะทำให้ใครมาตื่นเต้นกับเรา คิดการเล็กจะไม่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาร่วมงานกับเราได้ ฉะนั้นเราฝึกการคิดการใหญ่ แต่การคิดการใหญ่จะต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนครับ เริ่มต้นจากหัวใจของเราครับ หัวใจของเราจุดเล็กๆที่เราจะต้องบอกกับตัวเองและเคลียร์ตัวเองให้ได้นะครับว่าเราจะเริ่มเดินหน้าแล้ว เราไม่ต้องกลัวคนไม่ชอบครับ เราจะต้องเคลียร์ตัวเองครับ ข้อแรกเราจะต้องไม่กลัวคนไม่ชอบ เราจะต้องไม่กลัวคนที่ไม่เห็นด้วย เรามีฝันของเรา เรามีจินตนาการของเรา เรามีความหวังของเรา คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา คนที่ไม่ชอบเรา เราไม่ต้องซีเรียสครับ เราโฟกัสไปที่เป้าหมายของเรา เราเดินหน้าไปท่ามกลางกระแสการกดดันแบบนี้ ใครไม่มาได้ชอบเราไม่เป็นไรครับ เราตั้งหน้าตั้งตาทำ ผมเคยเจอจุดวิกฤตในชีวิตอยู่หลายปีครับ หาคำตอบไม่ได้ สุดท้ายเพื่อนผมมาบอกว่าไม่มีใครให้ข้าวคุณกินนะ คุณยังต้องหาเงินซื้อข้าวกินเอง แค่นั้นแหละครับ ผมหลุดเลยครับ ผมไม่กลัวเลยครับว่าใครจะชอบไม่ชอบเรา เราโฟกัสไปที่เป้าหมาย การเคลียร์ตัวเองข้อที่สองครับ เราไม่คิดแทนคนอื่นครับ เวลาเราไปแบ่งปันใคร เวลาไปนำเสนอโปรเจกต์ใคร เราจะไม่บอกเขาเลยครับว่าคนเนี้ยเขา มีการศึกษาสูงกว่าเรานะ คนนี้เขาร่ำรวยกว่าเรา คนนี้เขาจะไม่จอยโปรเจกต์กับเราแน่ สตีฟ จ็อบส์ครับ คนที่คิดค้น Apple iPhone และ Mac คอมพิวเตอร์ที่ดังเป็น global brand ทั่วโลก โทรศัพท์หลายร้อยสายครับ กว่าจะมีคนมาร่วมทุนกับเขา ยกหูแล้ว ยกหูอีก ถูกปฏิเสธแล้ว ถูกปฏิเสธอีก คุยกับแทบทุกคน โดยไม่คิดแทนเขาว่า เขาจะปฏิเสธเราหรือไม่ เพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องการแค่คนเดียวไง คนเดียวคนที่จะมาร่วมร่วมงานร่วมโปรเจกต์นี้กับเขา ฉะนั้นอย่าลืมนะครับข้อสองอย่าคิดแทนคนอื่นเด็ดขาด นำเสนอไปหน้าที่เราคือนำเสนอ ควบคุมที่เหตุครับอย่าควบคุมที่ผล process only result ว่ากันทีหลัง ข้อที่สาม ถ้ามันทำแล้วไม่ได้ผลกลับมาเรียนรู้ใหม่ครับ การทำงานหรือการดำเนินธุรกิจต่างๆ ถ้าเราออกไปเผชิญหน้าเผชิญกับโชคร้ายและโชคดี ทำเยอะๆเยอะๆ ทำแล้วยังไม่ได้ผลให้กลับมาเรียนรู้ใหม่ครับ กฎค่าเฉลี่ยจะทำงานครับ บางทีเราอาจจะคุยสักสิบคนยี่สิบคน คนที่เห็นด้วยอาจจะเป็นคนที่ยี่สิบเอ็ดหรือคนที่สามสิบเอ็ดเราก็ไม่ทราบ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์และวินัย การเอาชนะตัวเอง เราสามารถที่จะชนะตัวเองสร้างวินัยรายวัน ในทางจิตวิทยานะครับ คนที่ปฏิบัติตัวต่อเนื่องยาวนานยี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปคุณจะได้นิสัยใหม่ ท่านจะลองดูไหมครับ การเริ่มต้นธุรกิจ การเคลียร์ตัวเองสามข้อเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ต้องกลัวคนไม่ชอบ อย่าคิดแทนคนอื่นครับ ทำแล้วไม่ได้ผลให้กลับมาเรียนรู้ใหม่ สื่อออนไลน์มีมากมาย สื่อออนไลน์วันนี้เราเรียนรู้ฟรีๆ Nothing free in the world but you can do with the free ของฟรีมาถึงบ้านแล้วครับ จัดสรรให้ลงตัว ท่านก็สามารถทำได้ เคลียร์ตัวเองให้จบแล้วเดินหน้าต่อไป โฟกัสที่เป้าหมาย สวัสดีครับ